สายโพธิสัตว์ แต่เจ้าตัวคนที่ไปนี้ไม่รู้ หลวงพ่อองค์นี้สายโพธิสัตว์ มอบให้หมดเลยครับ เครื่องรางของขลังคาถาอาคมไพ่ยงพยันเอาไปติดไว้หน้ารถ ก่อนออกจากบ้านต้องกล่าวคาถาอย่างคนนี้เพียบเลย หลวงพ่อองค์นี้เป็นอริยสงฆ์สายโพธิสัตว์ ไอ้เจ้าตัวที่คนไปไม่รู้หรอกครับ ก็แบกขึ้นมาใส่ถาดเต็มมาเลย ใส่รถมาเต็มเลย ขับรถไปอีกห้าจังหวัดไปเจออีกหลวงพ่อหนึ่งซึ่งเพื่อนแนะนำมา แต่องค์ที่สองนี้เป็นสายอรหันต์ ขึ้นไปก็พูดให้ฟังอีก หลวงพ่อครับ ผมมีปัญหามากมายอย่างงู้นอย่างนี้ร้อยแปด หลวงพ่อองค์ที่สองนี่ตอบว่าไงรู้ไหมครับ คุณโยม ชีวิตมันก็เป็นไปตามกรรมแล้วนะ คุณโยมทำความดีสร้างกุศลไว้เยอะ กรรมก็เป็นอานิสงส์ส่งผลให้คุณโยมได้รับความสำเร็จได้รับความสุข คุณโยมทำความเลวความชั่วก่อกรรมทำเข็ญไว้เยอะ ก็ส่งผลให้คุณโยมได้รับความทุกข์ ชีวิตความเป็นมนุษย์ของเราไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยคุณโยม ไอ้คนนี้ก็ลงมาจากกุฏิกลับมาขึ้นรถ มาถามบอก เอ๊ะ ไม่เห็นหลวงพ่อให้อะไรเลยล่ะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เขาไปเทียบกับพระวัดแรกที่เขาเพิ่งมาเมื่อกี้ ซึ่งเป็นอริยสงฆ์อริยสงฆ์เหมือนกันแต่สายโพธิสัตว์ อริยสงฆ์สายอรหันต์ไม่มีอะไรเลย กลับขึ้นมาใหม่ เอ๊ะ หลวงพ่อ หลวงพ่อไม่เห็นให้อะไรผมเลย เพราะเขาไปติดอยู่กับพระองค์แรกที่เขาไปพบมาเมื่อ สี่ห้า จังหวัดที่แล้วว่า เครื่องรางของขลังคาถาอาคมพยันเต็มรถไปหมด หลวงพ่อองค์ที่สองนี่สายอรหันต์ท่านเลยไปหมดแล้ว ท่านบรรลุสู่ความหลุดพ้นแล้ว ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว ท่านก็แนะนำว่าชีวิตของคนเราต้องเป็นไปด้วยตามเป็นไปตามกรรม ทำความดีสร้างกุศลไว้ก็พบกับความสำเร็จความสุข ทำความเลวความชั่วไว้ก็พบกับความทุกข์ หลวงพ่อองค์ที่สองไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านี้เลย สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเพียงแต่อยากจะฝากสมาคมไว้ให้บอกประชาชนให้เข้าใจด้วย ว่าพระสงฆ์ในประเทศไทยที่เราเต้าเป้าหมายจะช่วยเนี่ย ผมเคยประชุมกับทางสมาคมเขานอกรอบไม่ใช่วันนี้นะครับ ผมฝากบอกไปด้วยว่าช่วยสงฆ์ในคดีเกี่ยวข้องกับทางกฎหมาย เพราะสงฆ์ที่ดีจะไม่มีองค์คาพยพหรือไม่มีองค์กร ไม่มีปัจจัยที่จะไปต่อสู้ทางด้านกฎหมายได้เลย ท่านทั้งหลายเนี่ยช่วยพระสงฆ์เหล่านั้นให้พ้นจากความทุกข์จะเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ อีกส่วนหนึ่งก็คือช่วยเอาสงฆ์ที่ชั่วๆออกจากวงการสงฆ์ด้วย บางครั้งมีข่าวเฉาโฉออกมา สงฆ์นู้นคดีความอย่างนู้นอย่างนี้ไปทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ นั่นแหละครับสมาคมนี้ไปกระซิบเลยบอกหลวงพ่อสึกซะดีกว่า ก็เป็นไปตามกรรมที่หลวงพ่อทำไว้ อันนี้นะเป็นสิ่งที่บอกให้พวกเราได้เลยว่าวันที่ ยี่สิบหก มีนาช่วยกิจกรรมของสมาคมนี้ ท่านช่วยด้วยจิตช่วยด้วยใจ อานิสงส์ผลบุญ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ ท่านช่วยด้วยจิตและใจนั้น ข้างบนเขาจดไว้แล้วครับ แล้ววันหนึ่งท่านจะไปเจอบัญชีที่ท่านทำไว้เอง และท่านจะภาคภูมิใจว่าสิ่งที่เราทำเป็นอานิสงส์ผลบุญนั้น เคยบอกคุณปริศนาไปแล้ว ช่วยแนวทางนี้นะครับ ข้างบนก็จดไว้แล้ว แล้ววันหนึ่งเราจะไปเจอบัญชีของเราแน่นอน ผมก็เจอบัญชีของผม ท่านก็เจอบัญชีของท่าน ถ้าเราทำไว้แต่อานิสงส์ผลบุญที่ดีที่งาม ช่วยเหลือทางพุทธศาสนา บัญชีนี้จดไว้แล้วครับ และบัญชีนี้ผมตั้งชื่อไว้เองว่าบัญชีนี้ชื่อว่าไม่ต้องเถียง เพราะมึงทำเอง ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดและเป็นกำลังใจทุกท่านที่จะร่วมงานวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมว่าท่านได้อานิสงส์ผลบุญแน่นอน ขอบคุณมากครับ